14:55 น.นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับช่วงท้ายของวันนี้นะครับต้องกราบสวัสดีครั้งนี้นะครับท่านผู้ฟังครับกราบสวัสดีครั้งนะฮะท่านผู้ชมนะครับต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับกราบขอบคุณนะครับคุณสมนึกนะฮะแฟงสุดนะครับท่านเป็นแฟนรายการประจำอีกท่านหนึ่งนะครับกราบขอบคุณคุณธีรพัฒน์นะครับแอนเดนะฮะช็อกโกแลต คิดนะฮะ ขอบคุณนะครับกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับจากทุกๆช่องทางของรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาและมิติข่าว 90.5 นะครับวันนี้เกือบลืมนะฮะเพราะว่าพอดีอาอีแป๋วนะครับ ท่านกมลลักษณ์นะครับลื่นกมลนะครับท่านเป็นประชาสัมพันธ์ของทางศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับก็ขออนุญาตฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็คืองานประจำปีนะครับเหมือนกับไหว้ขอบพระคุณท่านเทพเจ้าประจำปีนะฮะตลอดทั้งปีนะครับไหว้เสี่ยซิงนะครับขอบคุณองค์เทพเจ้าฟ้าดินนะครับที่ลูกและครอบครัวได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาตลอดทั้งปีนะครับศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) ได้จัดพิธีไหว้เสี่ยซิงนะครับตรงกับวันอังคารปีนี้ก็คือตรงกับวันอังคารที่ 2 มกราคม 2567 นะครับจึงขอเรียนแจ้งให้ท่านลูกหลานสาธุชนทั่วไปได้ทราบนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับกราบขอบพระคุณนะครับอาอีแป๋วนะครับคุณกมลลักษณ์นะครับรื่นกมลนะครับท่านเป็นประชาสัมพันธ์ของทางศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับร่วมเดินทางมากราบขอพรอาหมาโจ้นะครับเทียโหเซียบ่อไฮตังมาอาบอโหพอดีผมเคยคุณแม่ผมเคยฝากผมเป็นลูกบุญธรรมอาหมาโจ้นะครับก็จะติดเรียกเป็นอาบอโหนะครับถือว่าท่านแม่บุญธรรมนะครับอาไฮตังมานะครับก็เดินทางไปกราบขอพรได้ที่ศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับที่เขาสามมุกนะครับก็จะมีวันไหว้ขอบคุณนะครับประจำปีนะครับเสี่ยซิงนะครับไหว้ขอบพระคุณองค์เทพเทวดาฟ้าดินนะครับที่ช่วยปกป้องคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอด1ปีที่ผ่านมานะครับก็วันที่2 มกราคม 2567 นะครับที่ศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนหรือว่าจะมากราบขอพรอาหมาโจ้ที่เชิงสะพานพระปกเกล้าก็ได้นะครับที่พาหุรัตน์นะครับหรือว่าที่เชิงสะพานสังฮีก็ได้นะครับอาหมาโจ้นะครับหรือว่าสถานที่ต่างๆนะครับเราก็สามารถเดินทางมากราบขอพรท่านเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนหรือว่าท่านเจ้าแม่สามมุกนะครับท่านเจ้าแม่ทับทิมนะครับที่ศาลท่านเจ้าแม่ในหลากหลายสถานที่ได้เลยนะครับหรือว่าที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานก็สามารถเดินทางมากราบขอพรท่านอาหมาโจ้นะครับท่านท่านแม่ทับทิมได้เช่นกันนะครับพร้อมกับอาเนียเนียนะครับถ้าเราเข้ามาที่ภายในศาลนะครับด้านขวามือจะมีอาหมาโจ้นะครับอาเนียเนียหุกโจ้นะครับเจปุยเนียเนียด้วยนะครับและซ้ายมือจะมีไฉสิงเอียฮูนะไฉสิงเอียกงด้วยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับแล้วก็แบเอียนะครับองค์จะเป็นองค์ดั้งเดิมเลยนะครับที่เป็นไม้องค์เล็กนะครับแล้วก็มีองค์ใหญ่นะครับที่มีท่านลูกศิษย์ช่วย อัญเชิญมาไว้ที่ทางศาลด้วยนะครับก็จะมี แบ่เอียนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแปะกงแปะม่านะฮะทีกงนะครับแล้วก็อันเหนียเนี้ยที่ด้านเก๋งจีนริมน้ำนะครับเพราะว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะฮะผมก็คิดถึงอากูซีนะครับด้วยความอาลัยและความเคารพนะฮะที่มีต่ออากูซีผมก็เลยมีคลิปต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลิปลุยไฟนะครับที่อากูซีเคยช่วยงานที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับของปี 2538 นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคลิปของปี 2539 มีแห่ท่านเทพเจ้ากวนอูในงานบูรณะและปิดทององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูก็มีนะครับหรือว่ามีงานลุยไฟ มีงาน นี่ที่สำคัญเลยนะฮะก็เป็นงานเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าลอยกระทงแบบจีนนะฮะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะมีงานคล้ายๆกับเป็นวัน ทิ้งกระจาดหรือเทกระจาดของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูผมก็เพิ่งนำลงนะฮะเข้ามาที่เพจคุยสบายก็ได้หรือว่าที่ YouTube ผมนะครับตอนนี้นะจะเห็นคลิปของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูหลายๆคลิปเลยนะครับแล้วก็มีคลิป ผมเพิ่งตัดต่อเมื่อเช้าว่าคลิปลุยไฟของปี 38 นะฮะให้เห็นพอดีมีเพื่อนท่านหนึ่งกัลยาณมิตรท่านหนึ่งท่านอยากจะเห็นภาพลุยไฟพอมีไหมแต่เป็นยุคหลังนะฮะเพราะถ้ายุคในยุคอาจับเขียงแปะนี่ผมมีแต่ภาพนะฮะไม่มีคลิปเป็นวิดีโอนะครับแต่ว่าในยุคหลังก็จะเป็นเทปวิดีโอนะครับแล้วก็จะมีเสี่ยซิงนะฮะที่มีงานเหมือนกับโปรดมีลอยกระทงแบบจีนนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งเช้าอีกวันหนึ่งก็จะเป็นวัน เทกระจาดนะครับที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูแล้วก็มีงานเลือกเถานังนะฮะเลือกคณะกรรมการชุดใหม่น่าสนใจมากเลยนะมีการโยนติ้วนะฮะในคลิปสามารถติดตามได้ในคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะฮะไม่ว่าจะเพจ Facebook หรือว่า YouTube ได้เลยนะครับเวลาในวันนี้หมดแล้วนะครับผมและป่าวุฒิขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮานะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว 90.5 ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
พบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงขอขอบพระคุณนะคะ